สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการ Pongpuai พวกผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสวงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย เราส่งผ่านทีวีดาวเทียม สิบสาม สยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง รอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัสตีห้าถึงหกโมงเช้า ตอนนี้ท่านสามารถดูย้อนหลังได้ที่ YouTube ไปที่ YouTube แล้วพิมพ์ภาษาไทยคำว่า Pongpuai นะครับ แล้วก็ท่านก็เลือกหัวข้อที่ท่านสนใจดู รายการพวกนี้สามารถดูซ้ำได้เรื่อยๆนะครับ ดูแล้วบางทีข้อมูลบางข้อมูลที่ น่าจะเป็นประโยชน์กับเราเราจะจำไว้ แล้วถ้าหากเราไป เจอสถานการณ์บางอย่าง ไอ้ข้อมูลที่อยู่ในจิตใต้สำนึกเราอ่ะมันจะทำงาน ทำงานให้เรา ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ เช่น เราลืมใส่หน้ากากเดินไปนะ มีคนมาไออยู่ข้างหลังเรา เราก็จะเฮ้ย เราก็จะหาหน้ากากมาใส่ถูกไหม ตอนนี้มีการเล่าเล่าขานกันนะพวกฝรั่งที่ไม่ใส่หน้ากาก เวลาเราอยู่ในที่คับแคบหรืออยู่ในสนามก็แล้วแต่เวลาวิ่งด้วยกันแล้วไอ คนอยู่ข้างหลังไอลดต้นคอ ไอลดต้นคอ แล้วแน่นอนเราก็เวลาออกกำลังกายมันก็มีเหงื่อออกมั่งเราก็ลูบหลังคอเรา แล้วก็มาเช็ดเหงื่อที่ตาที่จมูกมันก็เข้าสิครับ นะ เข้าเลยแหละ ก็ ให้ให้ว่ากันนะวันนี้ ตอนแรกเราจะเลิกนำเสนอข่าวนี้แปลว่าไม่ได้ครับ ไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้เอาเราดูวันนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า เนี่ยครับผู้ป่วยที่รับมาในโรงพยาบาลวันนั้น หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด แต่วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยครับรับมาเป็น สองพันหกสิบสอง เห็นไหมครับ แปลว่าผู้ป่วยติดเชื้อโควิดยังมีอยู่แล้วก็เพิ่มได้เป็นร้อยคนเหมือนกัน นะครับแต่ผมก็ให้สังเกตดูนะ จะผู้ป่วยใหม่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ของวันที่ ยี่สิบสาม นะ แต่ในโรงพยาบาลรับไว้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด คน แต่พอมาวันที่ ยี่สิบสี่ มีผู้ป่วยรายใหม่นะ สองพันหกสิบสอง คน แต่เรามีผู้ป่วยรับรักษาในโรงพยาบาล หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด คน อันนี้ทั้งประเทศนะ แล้วดูดูยอดครับ ยอดผู้ป่วยป่วยหนักนะ ที่ต้องอยู่ในต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะ วันที่ ยี่สิบสี่ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า คน แต่วันที่ ยี่สิบสาม แปดร้อยสามสิบเก้า คน เห็นไหมครับ จำนวนคนไข้อาจจะมาก แต่ว่าความรุนแรงมันน้อย พอมันรุนแรงน้อยก็ รับไว้ในโรงพยาบาลก็น้อยนะ แล้วพวกต้องใส่เครื่องช่วยหายใจก็น้อยลง แต่ดูนะครับ ก็เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ย ต้องอยู่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ แปดร้อยสามสิบเก้า คน ส่งให้ผู้เสียชีวิตวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยครับ ยี่สิบแปด คน เห็นไหม เพราะฉะนั้นก็อย่าไปประมาทครับ แปลว่ายังสามารถทำให้มีการเสียชีวิตได้นะ <coughs> เสร็จแล้วเรามาวันวันนี้เรื่องเรื่องนี้ครับ เราดูข่าวต่างประเทศไหม ประเทศเยอรมัน เราต้องตามหลังเยอรมันเขาก้าวหน้าจริงๆ ตอนนี้เยอรมันไปใช้วิธีต่อต้าน ต่อต้านอะไรนะ เราจะไม่ใช้แก๊สท่าน เราจะไม่ใช้น้ำมันท่าน เออเขาเอาจริงเลยเขาไม่ขาย พอไม่ขายน้ำมันเราก็ขาด เราไปหาที่อื่นก็ยังหาไม่ได้ คือหาไม่พอว่างั้นเถอะ แล้วอากาศมันก็ร้อนเปรี้ยงป้างเลยนะ ตอนนี้ทางยุโรปอะผมว่านะ อะไรก็ไม่รู้อะทุกอย่างเป็นไปตามกรรม กัมมุนาวัตติโลโก พระพุทธเจ้าท่านว่า <laughs> นายกผมก็เดี๋ยวนี้ชอบเอาธรรมะมาแล้วผู้คนไม่ค่อยรู้ธรรมะก็จะยุ่งกันใหญ่นะ คือสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม กัมมุนาวัตติโลโก เยอรมันบอกเราไม่ซื้อแก๊สท่าน <laughs> พอไม่ซื้อแก๊สปุ๊บ กรรมมันนั้นก็มาอยู่ที่เราเลย เราก็ไม่มีแก๊สใช้ ไม่มีแก๊สใช้ คือพวกนี้ครับ เขาอยู่ในประเทศหนาวนะ เขาเอาแก๊สไว้จุดความร้อนให้บ้านอุ่นนะ ต้มน้ำให้ให้ร้อนได้ได้น้ำร้อนมาใช้ว่างั้นแต่แต่ว่าพอมาถึงหน้านี้แปลก ความจริงเนี่ย ผมก็จำจำมันนะ เนี่ย ตอนนี้ฤดูใบไม้ ไม่ใช่ปลีแล้วจะร่วงแล้ว summer summer ก็ autumn นะ ใช่ไหม ก็จะมีฤดูใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆงามๆแล้วนะ เดือนอะไรเนี่ย ก็เดือนก็จริงๆก็ต้องกันยาตุลาพฤศจิกานะนะ summer autumn autumn leaf นะ ก็พอมาถึงตรงนี้มันควรจะเริ่มเริ่มหนาวเย็นละ น้อยไม่ใช่ครับ มันร้อนเปรี้ยงเลยนะครับ แล้วร้อนแบบน่าเกลียด คือของเรายัง สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ที่แกขึ้น สี่สิบ เรียกว่าอยู่ในบ้านไม่ได้เปิดแอร์อาจจะอาจจะเป็นโรค ความร้อนสูงขีดสูงเกินขีดแล้วเสียชีวิตได้ตกลงตอนนี้ ในประเทศยุโรปกำลังมีสองเรื่องนะครับ ร้อนตายกับหนาวตายในบ้านนะนะ นะ ก็ตอนนี้กำลังกลัวกันอย่างใหญ่โตมโหฬารนะ คือทำไม เขาประเทศหนาวเขารู้ว่าเขาต้องสำรองแก๊สไว้สำหรับต้มน้ำต้มน้ำให้มันร้อน แต่ตอนนี้ปรากฏว่าเจ้าแก๊สที่มีเนี่ยนะ ต้องเอาไปผลิตไฟฟ้านะ แล้วไฟฟ้าเนี่ย หน้านี้ ของเราปกติของเรามันต้องใช้เยอะอยู่แล้วเพราะเราเปิดแอร์กันทั้งบ้านทั้งเมืองเนาะ ของเขาธรรมดามันไม่ต้องใช้แต่ตอนนี้ต้องใช้ครับมันร้อน ร้อนมากกว่าบ้านเราอีก แล้วยังไง เยอรมันต้องเชื่อเขานะเขาเก่ง เขาบอกประกาศว่า ห้ามทุกบ้านห้ามเปิดแอร์อุณหภูมิ ต่ำกว่ายี่สิบหกองศาเซลเซียสเซลเซียสยี่สิบหกองศาเซลเซียส ผมรีบไปดูของผมเลย นะ ผมเนี่ยบ้านผมอะ เอา แอร์เปิดตามโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ส่วนมาก ห้องเขาก็จะตั้ง อุณหภูมิไว้ เอ่อ ยี่สิบ ห้าองศาเซลเซียส ยี่สิบห้าองศา เดี๋ยวครับ ก็ไปดูปุ๊บอ้าว ปรากฏว่าหลานผมมันไม่อย่างนั้นมันไม่ยี่สิบห้าด้วยมันยี่สิบสาม เออยี่สิบสามก็ นะค่าไฟมันก็ขึ้นอืดๆเลยล่ะครับ ปกติกลางวันเนี่ย เราก็ออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้กลางวันก็มักจะอยู่ในบ้านก็จะเปิดแอร์ทั้งวันนะเนาะ เออมันราคาก็ น่ากลัวอยู่ ค่าไฟ ขึ้นแบบเห็นเห็นชัดๆ <laughs> แล้วก็ไง พอเยอรมันเขาบอกยี่สิบหก ผมว่าประเทศนี้เขามีเหตุผลแฮะ ผมก็ตั้งยี่สิบหกเฮ้ยไม่เอา เชื่อนายกประเทศไทยดีกว่า นายกประเทศไทยบอกให้ตั้งยี่สิบเจ็ด แล้วให้เปิดพัดลมช่วยโอ้คนหัวเราะกันทั้งบ้านทั้งเมืองอะไรเว้ยนะ <laughs> เยอรมันเขาก็บอกอย่างนี้เหมือนกันครับ เปิดพัดลมอย่าสูงเอ้ยเปิดแอร์อุณหภูมิอย่า อย่าต่ำกว่ายี่สิบหก อันนี้เป็นกฎหมายนะจะห้ามนะนะ แล้วเพื่อให้ อยู่ได้ อย่างมีความสุขพอสมควร ให้เปิดพัดลมด้วย เปิดพัดลมต่ำสุด คือให้ ลมเย็นจากแอร์ที่ยี่สิบหกองศาน่ะ มันมาตามพัดลม ลมที่พัดจากแอร์มามาถูกผิวหนังเราเราจะรู้สึกเย็นเหมือนลมพัดชายเขาว่างั้นเถอะ <coughs> แล้วไง ผมก็ทำตามเขาเนี่ยนะ แต่ว่าเราไม่ได้ยี่ยี่หกเราเรายี่สิบเจ็ด เราก็เปิดพัดลม เราดีนะ อเมริกาเนี่ยไอ้เยอรมันน่ะ มันไม่มีพัดลมขายท่านรู้ไหม ถ้าเพื่อนที่อยู่ เยอรมันบอกมามาให้ภาคภูมิใจเลย <laughs> พัดลมของผู้ใจบุญแห่งประเทศไทยเลยแต่ชื่อฝรั่งชื่อหนังฝรั่งฮาตาลิ <laughs> อู้ขายดิบขายดีในเยอรมัน นะครับ ก็เอา ก็บอกว่า ก็มันใช้ได้อยู่แล้วผมจะเล่าให้ฟังว่า ผมชอบดู คือพอเราตั้งยี่สิบเจ็ดแล้วเปิดพัดลม เอ๊ะ เจ้าหลานตัวดีผมก็บอกเออมันก็เท่ากับตั้งยี่สิบสามเหมือนกันนะเนี่ย นะ ไปดูที่เทอร์โมมิเตอร์ที่วัดอุณหภูมิ มันได้ยี่สิบเจ็ด มา ยี่สิบหกจุดห้า แต่ว่าแอร์เราตั้งยี่สิบเจ็ด เห็นไหม มันก็ไม่ได้ ไม่ได้ลดว่าเป็นยี่สิบสามให้เราหรอกนะแต่ความรู้สึก เหมือนเราอยู่ในอุณหภูมิยี่สิบสามองศา นะครับ เราจะดูที่ว่าเดือนเดือนเนี้ย <laughs> ค่าไฟมันจะเป็นยังไง เหมือนกัน ในห้องอัด ที่เรากำลังอัดส่ง ส่งรายการ Pongpuai เนี่ย ตอนนี้ผมก็ตั้งแอร์ ตั้งแอร์ยี่สิบหก เปิดพัดลมตัวหนึ่ง เสียงพัดลมอาจจะเข้าไมโครโฟนก็ขอประทานอภัยเนาะ นี่ฮะ ตกลงก็คือว่า ในห้องน่ะแอร์มันทำให้คุณอุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดแหละ แต่ถ้าเราเอาพัดลมนะ เป่า ลมให้มันมาโดนเราเราก็จะรู้สึกเหมือนนั่งลมลม ลมพัดชายเขาเนี่ย เห็นไหม ก็จะเย็นสบายสบายอยู่ ก็ประหยัดไฟไปนะ อันนี้ฟังตามเยอรมันเขาเล่า แต่ตัวเลข ของเยอรมันยี่สิบหก เมื่อสองสามอาทิตย์ที่แล้วเรานายกเราเขาบอกว่าท่านบอกว่าเอายี่สิบเจ็ดแล้วเปิดพัดลม ก็ตอนนี้เอาละลองทำ ประเทศไทยไม่บังคับนะครับ แต่เยอรมันบังคับ ถ้าแอร์ ต่ำกว่ายี่สิบหกผิดกฎหมาย แล้วทำให้เขารู้ไหม เขารู้ครับ ระบบเขาล่ะแล้วเวลาเราใช้ไฟอะไรมันมันขึ้นหมดครับ ของเขาเขาจะรู้หมด อ่าก็อ้าวเป็นเรื่องของ เทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่เราจะต้องรู้ แล้วก็ รู้อีกเรื่องหนึ่งนะ ที่ผมพูดไป มันเป็นวิวาทะเล็กๆแต่ว่า มันน่ารำคาญนะเหมือนเราใส่รองเท้าแล้วมี มีเจ้ากรวดอยู่ในรองเท้าเรา เดินแล้วมันกุกกิ๊กกุกกิ๊กที่ฝ่าเท้า ใช่ไหม คณะแพทย์ ผู้ดูแล ประกาศให้พวกเรา ถ้าติดโควิด ก็อยู่ อย่าไปข้องแวะกับใครห้าวัน กินยารักษาเต็มที่ แล้ว หลังจากนั้นอาการดีขึ้นแล้ว ให้แยกออกจาก ผู้คนอีกห้าวัน ก็ห้าบวกห้าเป็นสิบวันแล้วจะออกไปสังคมลมเชย ลมโชยกับใครก็ไม่ไม่ว่ากันแต่ว่ากรุณาใส่หน้ากากต่อผมต่อให้นะ ออกไปหน้ากากควรจะใส่ต่อสัก ก็เอาหน้ายี่สิบเอ็ดวันแต่ว่าผมไม่ยี่สิบเอ็ดเด้อผมใส่ทุกวันนะ ก็อย่างที่ผมบอกนะ คือไม่แน่ เชื้อในตัวเราอาจจะยังอยู่ ยังอยู่เยอะๆอยู่พอสมควรใช่ไหม ก็เราก็ต้องระมัดระวัง นะ เดี๋ยวอายจามเอาโรคไปติดเขาตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เหมาะ แต่ว่าถ้าหาก เราอย่างนี้ปุ๊บอ่า ถ้าเราใส่หน้ากากไว้แล้วเชื้อเรายังอยู่ เราโอกาสแพร่เชื้อแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองเพราะฉะนั้นใส่เข้าไว้เถอะครับ หรือไม่ทั้งประเทศใส่หมดเลย จะเป็นไม่เป็นไม่รู้อ่ะ ก็ความ เอ่อ จะเผยแพร่เชื้อมันก็จะไม่มีไง นะครับอันเนี้ย ประเทศไทยเราได้ชื่อเสียงตรงนี้ ต้องใส่หน้ากากเนี่ย แล้วพวกฝรั่งมาเที่ยวกับเรา แกก็ไม่ใส่ถูกไหม ไม่ใส่เราใส่ครับ เพราะว่าถ้าสมมติเขาไอจามใส่เราโอกาสเราจะรับเชื้อจากเขา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเอาตามตำราเนาะ ตามตำราเป๊ะ เชื้อมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าร่างกายเราแข็งแรงพอแล้วเหมือนกับเราได้ฉีดวัคซีนเลยนะ นะ จะไม่มีอาการเป็นเชื้อหรอก แต่ร่างกายจะสร้างภูมิต้านทานต่อเชื้อตัวนี้ได้ดีเลย นะ <coughs> พูดซ้ำๆให้ได้ยินจะได้จำได้ ออกจากบ้านใส่หน้ากากหน่อยก็ดีครับ นะ แล้วถ้าขับรถเดี๋ยวนี้หลวงก็ไม่ห้ามแล้ว สมัยก่อนขับรถต้องใส่หน้ากากใช่ไหม แต่ถ้าเราขับรถหรือคนที่นั่งมาในรถกับเราอ่ะ มีกระแอมกระไอคอกแคกคอกแคกให้ใส่หน้ากากเลยทั้งรถทันที นะมันก็จะได้ ปลอดภัยดี ครับเราก็ไม่รู้หรอก คนในบ้านเรา ไปเดินที่ตลาดเช้า มีใครไอรดต้นคอแล้วไปลูบ ต้นคอแล้วมาขยี้จมูกมั่งนะอาจจะติดเลยนะผมบอกให้โอมิครอนเนี่ย ติดง่ายแต่ไม่รุนแรง แต่ติดง่ายแต่ไม่รุนแรงยกเว้น หกศูนย์แปด หกศูนย์แปดคืออายุหกสิบ ภูมิต้านทานอาจจะต่ำหน่อยเพราะอายุมาก ก็ติดเชื้อถ้าติดเข้ามาแล้วเขาบอกไม่รุนแรงแต่พวก อายุสักหกสิบอาจจะรุนแรง แต่ถ้าหกสิบแล้วยังออกกำลังกายเดินอย่างฟิตปั๋งอยู่ก็ไม่ค่อยมีปัญหา แต่ว่าใส่หน้ากากอย่าติดดีกว่า แล้วโรคต่อไปนี้ครับ แล้วมันมาจะพวกหกสิบมักจะมีโรคพวกนี้อยู่ด้วยนะ พวกโรค โรคเส้นเลือดหัวใจ อุดตัน เนาะ โรคภูมิแพ้ โรคหอบหืด พวกเป็นโรคเบาหวาน พวกอ้วนเกิน นะพวกอ้วน แล้วก็โรคพุ่มพวง พวกที่ได้รับยาเคโมพวกมะเร็งอะไร พวกนี้ถ้าได้เชื้อโควิด เข้าไป คนอื่นเขาไม่รุนแรงแต่พวกนี้อาจจะรุนแรง เพราะภูมิต้านทานน้อย มันก็สามารถไป ไปเจริญเติบโตในปอดได้ทำให้ปอดอักเสบแล้วไปใหญ่เลยนะครับ เนี่ย ก็เลยทำให้มียอดผู้เสียชีวิต ยี่สิบกว่าคนอย่างเนี้ยแล้วพอตามเข้าไปดูสิครับ เนี่ยแบบเที่ยวเนี้ย ผู้เสียชีวิต อายุเกินหกสิบหมดเลย แล้วก็มีโรคเบาหวานมีอะไรต่ออะไรเนี่ย ก็ไม่ผิดหรอก ก็ พูดไปจริงๆนะพูดเบาๆ พวกที่เป็นไข้หวัดใหญ่อะ ถ้าหากเรามาดูนะ ไข้หวัดใหญ่แล้วจับพลัดจับผลูปอดบวมไปโรงพยาบาลนะต้องอยู่ในโรงพยาบาลนะท่านเลย ยอดผู้เสียชีวิตเกินเกินยี่สิบคนทุกวันนะ นะ ไม่อย่างนั้นก็เขาไม่รณรงค์มาฉีด มีวัคซีนอีกตัวหนึ่งนะ <coughs> ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยฟรี สี่สายพันธุ์นี้ฉีดฟรี แต่มีอันหนึ่ง วัคซีนที่ฉีดป้องกัน การติดเชื้อ ที่ดื้อต่อยาปฏิชีวนะที่ใช้ในเมืองไทย อันนี้ไม่ฟรี อันนี้ไม่ฟรี แล้วเขาฉีดทำไม ฉีดว่าเราเป็นเชื้อแล้วติดไข้หวัดใหญ่แล้วมีเชื้อนี้ มันดื้อต่อปฏิชีวนะ คือถ้าติดมันจริงๆรักษายาก แต่เราฉีดวัคซีนป้องกันเจ้าแบคทีเรียตัวนี้นะ เราก็ มันก็ไม่ติดไงเราก็ไม่ต้องไป ใช้ยาหายามารักษามันซึ่งมันไม่มีหรอก มันต้องฟุกฟุก ส่วนมากถ้าติดแล้วก็ มันจะติดเชื้อในกระแสโลหิตแล้วมักจะเสียชีวิตนะ ว่าจริงๆก็อ้าว เขาก็กำลัง ไปโรงพยาบาล เอกชนเขาจะมักจะบอกเรื่องนี้ชวนให้เราฉีด สนนราคาก็พอสมควรอยู่นะ นะ นะก็ว่ากัน ตอนนี้เราจะพักสักครู่หนึ่งก่อนครับแล้วก็ มาเล่ากัน ตอนช่วงหลังนะ